โย่สวัสดีครับมาพบกับผมช่องจิ๊กโก๋หาอยู่หากินครับ ตอนนี้ก็ ผมแล้วก็ทีมงานครับอยู่ที่สวนเชฟเก่งครับ พ่อเชฟเก่งนะครับให้ไก่ต๊อกหนึ่งตัวครับผม เชฟเก่งแล้วก็พานเพลินนะครับตอนนี้ก็ ทำการ จะจับไก่ต๊อกมาทำเมนูไก่ อบปิ๊บนะครับไก่ต๊อกอบปิ๊บนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับไก่ต๊อกที่ สวน ที่พ่อเชฟเก่งเลี้ยงไว้ครับผม ตอนนี้เชฟเก่งก็ สั่งอาหารเรียบร้อยครับ ไก่ต๊อกครับ นี่ครับหน้าตา เลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยวจะไปทำ เมนูไก่อบปี๊บครับ เดี๋ยวให้เชฟเก่ง โละขนถอนขนครับเดี๋ยวผมไปโขกเครื่องครับ
พิเศษหน้า
ครับทุกคนครับ
เฮ็ดเป็นพอกินให้บอกก็ได้
อันนี้ตอนแรกว่าจะทอดครับลุงหนวดบอกว่าเดี๋ยววันนี้ขยันครับจะทำเป็นเมนูปลารุงนะครับ
เก่ง
นี่ครับจะเลี้ยงพี่ชาด้วยพอดีปลาลุงพี่ชาไม่เคยกินเนาะ
ค่ะเคยกินแต่ปลาอาค่ะ
เออ นี่มีมีมุกด้วยมีมุกด้วยนี่ครับ
อ่า อันนี้ไว้ให้เด็กๆครับเราใส่ถ้วยใส่ตู้เย็นไว้เลยอันนี้ไม่ใช้
นี่ ปลานิลนี่ไว้ทอดให้หลานนะครับ
อันนั้นเป็นถุงไม่เหรอพี่เอาใส่ตู้เย็นหน่อยครับ
เออครับเดี๋ยวต้อง
กำเจอ
ชาเดี๋ยวหาถุงมาใส่
ปิชาเอาใส่ถุงไว้มาด้วยในปานี้
เครื่องหมักครับทุกคน มีอะไรใส่ให้หมดครับ เม็ดผักชีรากผักชีกระเทียม ตะไคร้ ข่านะครับแล้วก็อันนี้สูตรเด็ดครับในมือเชฟเก่งครับ อันนี้
เครื่องเทศครับ
เครื่องเทศพิเศษนะครับอันนี้เป็น
เครื่องเทศลาบครับ
แมงมันมาก
สุดยอดครับ
เครื่องเทศพริกลาบครับ
ก็ไปปล่อยบนหยอดตรงไหนก็เรียบร้อยก็นะ
มะแขวนครับไก่ย่างมะแขวนครับเฮ้ยไก่ต๊อกอบมะแขวน
<laughs> เอาโขกเข้าไป ไก่ต๊อกครับถอนขนมาเหลือหน่อยเดียวครับ
แซ่บแน่ครับ
น้ำหมักผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็รอไก่ต๊อกจากเชฟเก่งครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงครับ ไก่ต๊อกอบปี๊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 บ ครับทุกคนหลังจากที่เชฟเก่งเลาะขนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เรามาหมักเครื่องที่ผมปรุงไว้นะครับ นี่เน้นๆเลยเชฟเก่งเอ้ย
กรอบครับกรอบ
เออ ทาให้ทั่วครับ ต้องเอาใส่ตู้เย็นไว้หน่อย
อืม นี่ครับทีเด็ดครับ
นี่
ยัดกลับที่เดิมครับ
ทีเด็ดยัดเข้าไปครับที่เดิม เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาทำการอบปี๊บกันครับ โอเค
จบข่าว
รู้เรื่อง ระหว่างที่ลุงหนวดสับปลาอยู่นานนะครับ นี่ครับทุกคน เรียบร้อยแล้วกับแกล้ม
กับแก้มนะครับกับแก้ม
ปลาลุงที่ได้มาคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่
อ้าวได้ถอดหม้อก่อนครับ
เรียบร้อยครับ
อ่าเชฟไปแกงลองด้วยนะ
นี่ครับพี่เอกมาเที่ยวครับ
ไม่
ครับทุกคน
เอา
นี่ไก่ที่หมักไว้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ น้ำมันออกมาก็ยัดใส่เข้าไป
ไก่ย่างฟองเบียร์ ฟองฟอด
ฟองขวด
ผ่านแล้วเรียกแล้ว
อืม จัดไป
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ยกก่อนเออผมจะ
อยู่ไกลกันหนอง เดี๋ยว
อือหือ
เออดีใส่นั่นกระมังในคืนนี้จ้าแน่เตะปีบจางปีบใส่ให้หมดครับเสียดายของ
อ๋อพี่คุณจำผมเมื่อนี่
เออมาบาผมกูดยัดยัดต้องก่อนแน่
ญาติญาติญาติเพิ่นใส่หมดแล้วครับมาเอาปูมาปั่นให้เพิ่น
น้ำผมใส่ผมใส่น้ำเนาะ
น้ำใส่แล้วเนี่ยรู้
สุดสุดมึงว่าได้ง่ายเบ้ย
มาปิดไปเลยเนาะ
ปลาลุงบนนี่
เอาละทุกคน
อ๋อ นี่ก็เลยวะ
ปิดเลยมาปิดเลยมามือกู
เลยนะ
กันไหมกันไหม
หิว
ดูหน้ามันครั้งสุดท้าย
ไก่ต๊อกอบปี๊บครับทุกคน
โอ้โห I love you
เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกครับมาเลยลงมาเลยลงมาเลยมาเลยมาเลยเอ
เอ้อ
ย
ระวังลวดลวด
เออยาวเหลืออยู่เออแล้ว
เอามาเห็นว่าเต็งอะเอาเห็นว่าเต็ง
เอออะไรอยู่อะไรอยู่เฮ้ยไหนนะนี่นะมันโหลมันโหลปิด
ถ้าเต็งว่ามันดิ่มได้ควันอ่ะ
มันโหลปิดเนี่ยก้าวมาโหลเลยเปิดปุ๊บแล้ว
ควันน้ำเดียวอี
ฐานไฟไหม้เต้นอ่ะแล้วขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงครับไก่ต๊อกอบปี๊บครั้งแรกครับ ที่โกหาอยู่หากินอย่าลืมติดตามด้วยครับ ครับทุกคนระหว่างที่นั่งรอไก่ต๊อกอบปี๊บนะครับตอนนี้เราก็มาชิม
ลุงเอาอย่าแป๊ดอย่าแป๊ดเอ็นน่ะ
ฝีมือ ปลาลุงหรือว่าคล้ายๆทอดมันปลากรายนะครับ
ขาได้ขาให้ทงงานได้ลุงจุดแต่ขาให้ลุงเล่นกัน
นี่ครับ ลุงหนวดกำลังปั้นรออยู่นะครับแล้วก็
ให้เป็นแผ่นเครื่องทอดมันเหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยทอดเดี๋ยวเรา
ไรเหมือนกันอะ
มาชิมมันที่ลุงหนวดทอดเสร็จก่อนครับเดี๋ยวให้พี่ใหญ่ก่อนครับพี่เอกครับ
จะให้เป็นแผ่น
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวให้พี่เอกชิมนี่
ติดติดแข็งติดแห้ง
ครับสวัสดีครับ
พี่ใหญ่
เดี๋ยว
ก็เยอะ
ครับพี่ใหญ่
จะลองชิมดูนะครับ
อ่ะแห้งก็แห้งเลยเหรอเดี๋ยวขอบเหรอ
เป็นไงไม่รู้ครับเป็น
มันกรอบนอกนุ่มในวะเนี่ย
คล้ายๆปลากรายนะครับทุกคน
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้เหมือนกันละเดี๋ยว
จำ
แต่เรามา
ให้เหรอ
จำได้สองนิ้วเออ
ทำเป็น
อืม
ปั้นๆนะทุกคนแล้วตำเครื่องใส่นะฮะโขลกเครื่องใส่เป็น ตะไคร้ใบมะกรูดและไอ้พวกนี้นะฮะแล้วก็นี่ครับพี่เชฟเก่งครับชิมครับฝีมือลุงหนวดครับ
กรอบนอกนุ่มในครับ
ระหว่างที่รอไก่ต๊อกเราก็ต้องชิม
บีนะครับบีให้ดูเลยครับข้างนอก
เออบีบีบีข้างนอกนี่ดำๆกลมๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อย่าว่าน้ำดำเหลืองๆเลยว่า
เออเนี่ยนี่ครับ มันเหลืองๆคล้ายๆเหลืองๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เชฟเก่งบีดูข้างในฮะ นี่ เขาเรียกว่าคล้ายๆว่า
เหมือนทอดมันปลานะครับมาจากไหน
ทอดมันปลานะครับทุกคนเนี่ยเนี่ย
เหมือนลูกชิ้น
เนี่ยข้างใน
ลูกชิ้นปลาทอด
แต่
ลูกชิ้นปลา
ไทยใหญ่ก็ปลาลุง
รสชาติเป็นไงครับ
กรอบนอก
อืมกรอบกรอบนอกนุ่มใน
พี่เอก
หอม
พี่เอกว่าไงรสชาติ
กรอบนอกนุ่มในครับใช้ได้เลยครับ
อ่าทุกคนว่าอร่อยนะฮะ
ฝีมือเชฟลุงหนวดครับวันนี้
ผมยังไม่ได้ชิมนะฮะ
เอาลุงหนวด
เอาลุงหนวดคนทำครับลองชิมดูครับ
ลุงหนวดจิ้มนะครับผม
ชิม
มือ
เหมือน
แล้วเนาะอ๋อมือเปื้อน
เปื้อนอยู่ครับ
อืม
เครื่องปรุงคล้ายๆไส้อั่วกลิ่นเหมือนไส้อั่วทอด
งั้นเนี่ย อ๋อ
ไส้อั่วทอด
เออหอมหอม
ไส้อั่วทอด
เออ
หอมเครื่องครับหอมเครื่อง
อ๋อจริงๆก็เครื่องเครื่องหมักก็คล้ายๆไส้อั่วนะทุกคนมัน
อ่าไส้อั่วทอดไส้อั่วทอด
จะมีตะไคร้
ขานิดนึงนะครับขาไม่ใส่เยอะนะครับ
ใบมะกรูดข่าเนาะกระเทียมใส่ไหมกระเทียมนิดหนึ่งนะฮะ
นิดนึงครับ ประมาณหนึ่งหัว
หอมหอมเดี๋ยวผมชิมดูนะ
หอมแดงหนึ่งหัว
อืม ข้างนอกมันออก กรอบๆข้างในนุ่มๆอร่อยอร่อย
กรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นสมุนไพรข้างในจัดจ้าน
ต้องตามด้วยน้ำเก๊กฮวยครับทุกคน
ต้อง
เย็นนะก็เหลือบ่ได้ครูแก๊บก็แล้วจะได้แอบรู้ป่าลุงกันนะก็เลย
อร่อยครับ
มันจะเวลา
สังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ้าว
โอเค
ครับ
เดี๋ยวรอรอชิมไก่ต๊อกเดี๋ยวรอชิมไก่ต๊อกเอาครับทุกคนระหว่างที่รอคอยมานานครับ มาดูกันครับ
แต่กินได้หรือกินไม่ได้ครับผม
ไก่ต๊อกโอ้ปีบจะกินได้ไม่ได้ครับ ไอ้ยาสวยงามเว้ย สวยครับทุกคน
ใช้ได้ครับใช้ได้อยู่ครับไม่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 
รออยู่นานครับได้อยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปชิมกันครับไป ไก่ต๊อกอบปี๊บครับครั้งแรกครับกับทีมงานครับ
ร้อนนะครับ
เอาแล้ว
เออ
อืม
เอาละครับ
มันเหนือกันนะเฮ้ยต้องเหนียว
เกือบเหนียว สุกอยู่
ทุกในทุกวาวะ
โอ้ ยขาวว่าถันน่ะ
ไก่ตอกอ่ะ
ไก่จ๊อกไก่จ๊อกเนี่ยมิดเออ
ห้ามเอามิด ห้ามเอามิดพายวะ
มิดมันพายมั้ง
เจ้าไก่
อันไหนเหรอ
เฮ้ย
มิดอันยามันก็ไม่ลา
มู
เนาะอืม
เอา คนเท่าชิมก่อน
เอาเปิดครับพี่เอกพี่เอก
อือหือ
เครื่องเครื่องหน้ากับตั้งน้ำตาลพี่ไม่หวานน่ะ
อืม
อ๋อมากเนี่ย
หมัก ชิมครับพี่
ขอบคุณครับลองชิมดูนะครับ
ครับเอาลูกหนวดเซอร์
จัดเลยครับโอ้โหเนื้อสวยมากเลยครับขาวๆนวลๆครับ
เดี๋ยวก่อนเลย
นี่
ขาวๆนวลๆชิมดูก่อนนะครับ อือหือ
มือกูว่าแต่เจ็ดมือ
หวานนุ่มครับ
เจ็ดมืออยู่นะ
อืม
หมดเลย เอาครับเชฟเก่งครับ
หนังครับหนังครับ
นี
เนี่ย
่ เอาจาม
เอาไม่น้ำจิ้ม
ไม่มีมี
ไม่มีครับ
อ๋อ
เพียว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 
สูตรนี้ไม่มีน้ำจิ้มครับสูตรนี้ไม่มีน้ำจิ้ม
เพียวเพียวครับ
อืม
อะไร
น้ำลำไยก็ตามสูตรครับ
เก๊กฮวยครับเก๊กฮวย
อืม
ไม่ใส่น้ำแข็งครับ
แค่ติดคอ
นั่นนะ
หนึ่งจิ้มนี่ว่า
สับ ในไก่เขาปิ่มมีหมอพี่หนังอ่ะ
ครับทุกคน สำหรับไอ้คลิปนี้ครับรออยู่นานครับ ไก่ต๊อกอบปี๊บครับผมกับทีมงาน ก็ได้ชิมครับครั้งแรกเหมือนกันครับพออร่อยครับอร่อยอยู่นะครับไม่ใช่ว่าพออร่อย
ช่วงนี้บรรยากาศก็เย็นๆครับ
สำหรับ ใช่หน้าหนาวแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็กินกันก่อน
ปีใหม่
รอเข้าดาวครับปีก่อนปีใหม่นะครับกับทีมงานครับ ก็มีกันอยู่สี่ห้าคนครับสำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาชมแล้วก็ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจิ๊กโก๋หาอยู่หากินนะครับผมแล้วก็ทีมงานก็จะพยายามหาคลิป หลายๆแนวมาให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้
น้ำ
ลำลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
สวัสดี
ครั
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
นี่
เอา